สทรแปลว่าเสือกทุกเรื่องแต่คำพูดที่คนชอบผมเขาบอกว่าสุดที่รัก เขาบอกสุดที่รักสทรสุดที่รักก็โอเค แต่ในสายตาของคนที่รักผมเนี่ยสทรไม่ได้แปลว่าเสือกทุกเรื่องเนี่ย เขาบอกว่าแปลว่าสุดที่รัก ขอให้คนคิดว่าผมเป็นสุดที่รักเยอะหน่อยก็แล้วกันนะ ผมเป็นได้ทั้งคู่ เสือกทุกเรื่องก็เพราะว่าเป็นห่วงใยประชาชน อยากทำงานให้ประชาชนเลยขอเสือกทุกเรื่อง แต่ว่าเสือกแล้วทำได้ดีก็ขอให้เป็นสุดที่รักของประชาชนก็แล้วกันนะครับ